สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ เพื่อนๆชาว AEY Auto Import นะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับของคุณเอ๋รถนำเข้าหรูนะครับ วันนี้นะครับไอซ์นะครับ เมื่อวานดูน้องปิกนิกไปแล้วใช่ไหมวันนี้ขออนุญาตนะครับ น้องไอซ์นะครับจะมารีวิวนะครับรถในโครงการ Win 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 นะครับของคุณเอ๋รถนำเข้าหรูของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนนิดนึงครับว่า AEY Auto Import ของเราเนี่ยนะฮะนอกจากว่าเรานะครับจะขายนะฮะในส่วนของรถนำเข้าที่เป็นรถมือหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเรายังมีโครงการ Win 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 นะฮะที่เป็นรถมือสองนะฮะคุณภาพดีนะครับจากผู้ใช้งานจริงนะฮะก็คือจากลูกค้าของ AEY ของเราเองนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะลูกค้าที่นำรถมาขายให้เรานะฮะที่ AEY Auto Import โดยที่เราเนี่ยคัดนะครับคัดสรรรถที่มีประวัติการใช้งานจริงนะครับแล้วก็รถคุณภาพดีนะฮะโอเคครับวันนี้เนี่ยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะฮะในโชว์รูมของเราเอาเฉพาะที่อยู่ในโชว์รูมก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีสต็อกข้างหลังอีกเยอะพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่คันแรกนะครับวันนี้โอเค คันแรกผมพามาดูนะครับตัวนี้เป็น Audi ที ที นะครับของค่ายเยอรมันคันนี้เป็น Audi ที ที ปี สองพันสิบห้า นะครับระหว่างที่ผมพาดูนะครับถ้าหากมีลูกค้าหรือแฟนเพจท่านไหนนะครับกำลังหารถอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาเผื่ออยากจะดูอะไรคันไหนเพิ่มเติมนะฮะก็แจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวให้ทางทีมงานเนี่ยแจ้งมาเราจะได้ดูเพิ่มเติมกันนะฮะคันนี้เป็น Audi ที ที สีเหลืองนะครับปี สองพันสิบห้า นะราคานะครับอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้เนี่ยถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะครับคันนี้ตัวนี้เป็นตัว Quattro นะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ว่า Audi เนี่ยเป็นเป็นรถตัว ที ที เนี่ยเป็นรถสปอร์ตของค่าย Audi ที่ประสบความสำเร็จมากนะครับในการที่มีลูกค้าเนี่ยใช้งานรถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับด้วยสมรรถนะด้วยดีไซน์ต่างๆเนี่ยความกระทัดรัดของรถนะฮะแรงคันนี้บอกเลยว่าแรงนะครับโอเคอ่ะเราไปต่อเราไปต่อเพราะว่าค่อนข้างมีหลายคันนะครับที่เป็นรถที่อยู่ในโครงการ Win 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 ของเรานะครับเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆไปด้วยว่าโครงการ Win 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 ของเราเนี่ยของคุณเอ๋เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็คือว่ามาไปดูไปเรื่อยเลยครับโครงการ Win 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 เนี่ยเป็นโครงการที่เราเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะรับซื้อนะครับรถจากลูกค้าของ AEY เองก็ตามนะฮะหรือลูกค้าภายนอกนะครับที่สนใจจะนำมาขายเนี่ยนะฮะให้ราคาดีราคาพิเศษนะครับและรถเหล่านี้เนี่ยนะฮะเราก็นำมาขายนะครับให้กับลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถมือสองคุณภาพดีนะครับมีประวัติการใช้งานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ทั้งนำมาขายและลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยก็วินวินกันทุกทุกฝ่ายเลยนะครับโอเค มาต่อมาเดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อนคร่าวๆ คันนี้เนี่ยเป็น American Muscle ซึ่ง ต้องเรียนว่าคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาจากโรงงานเป็นเป็น Camaro นะครับ ไม่มีบ่อยๆนะครับพวงมาลัยขวาจากโรงงานจริงๆ ผมเข้าใจว่าถ้าข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับน่าจะไม่มีผลิตแล้วนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็น Camaro นะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ก็สนนราคาของเราอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ โอเคคันนี้เช่นกันครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวฟรีดาวอีกแล้วนะคันนี้เครดิตดีนะครับ มีใครสนใจถ้ามีใครสนใจ Camaro นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือนะครับแวะมาดูตัวจริงนะฮะที่โชว์รูม เอ อี วาย ของเราที่ตรง รามอินทรามีนบุรีนี้ก็ได้นะครับมา เดี๋ยวนี้ผมจะรีวิวเร็วๆก่อนนะครับอ่า ต่อมาครับคันนี้เป็น จริงๆว่าเรียกว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จมากๆของ Porsche อีกคันหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเป็น Porsche Cayenne นะฮะ ใหม่มากปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับกิโลนะฮะ ก็มาดูสนนราคาคันนี้อยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับราคาพิเศษจริงๆนะฮะแล้วก็ รถคันนี้เนี่ยคุณภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับข้างใน คือคืออยากให้ดู Cayenne นิดนึงว่า ทำไมถึงเป็นรถที่ประสบความสำเร็จนะครับ คือ Cayenne ปกติเนี่ย Porsche เนี่ยเขาทำรถสปอร์ตเป็นหลักแต่ว่า Cayenne เนี่ยเป็นรู้สึกว่า Porsche เนี่ยจะนำ นำ luxury brand หลายๆรุ่นที่ทำสปอร์ต SUV ขึ้นมาซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็หลายๆค่ายเนี่ยก็ออกแนวสบประมาทนิดๆว่าเฮ้ย รถ Porsche เนี่ยนะจะมาทำสปอร์ต SUV แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า Cayenne เนี่ยนะฮะเป็นรถที่ประสบความสำเร็จมากๆนะฮะที่เป็น Luxury Sport SUV แล้วก็ตอนหลังเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยทำตามกันมาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่ายระดับ Bentley Lamborghini Urus นะครับ Aston Martin ก็ทำมาแล้วนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็น Cayenne ปี สองพันยี่สิบ อยากให้ดูนิดนึงเพราะมันใหม่มากคันนี้ นะครับ โอเคไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับราคาอยู่แค่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ มา มาต่ออีกนิดนึงครับคันนี้เป็น วัยรุ่นญี่ปุ่นวัยรุ่นญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเป็นตัว Voxy นะครับ ก็เป็นน้องเป็นน้องเล็กของของค่าย โตโยต้านะครับเป็น น้องๆของ Alphard คือฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยคล้ายกันแต่ว่าขนาดเล็กกระทัดรัดกว่านะฮะผมก็เลยเรียกว่าวัยรุ่นญี่ปุ่นนะครับคันนี้อ่ะ มาดูกันต่อครับ คันนี้เป็น เป็น Benz เอส ห้าร้อย นะครับ ก็ระดับผู้บริหารเลยคันนี้นะฮะ ไมล์ของเราเนี่ยเพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ แล้วก็ราคานะครับ อยู่แค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้รถ S-Class เนี่ยอาจจะ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านถ้าเป็นแฟนของ Benz เนี่ยรู้อยู่แล้วว่า S-Class เนี่ยเป็นน่าจะเป็นระดับท็อปนะฮะของตัว Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับ มาไปต่อครับเร็ว ๆ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมชอบมาก ๆ นะฮะ คือ Range Rover นะครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ดีหน่อยคือประหยัดน้ำมัน แต่ว่า มันพละกำลังค่อนข้างสูงหน่อยคันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ Range Rover คันนี้ จริง ๆ แล้วสภาพค่อนข้างใหม่มากนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อครับ คันนี้เป็น Toyota Harrier คันนี้พิเศษนิดนึงครับ เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถที่วิ่งแค่ ห้าพัน ห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ เป็นรถของผู้บริหารของ AEY ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จริงๆ น่าจะมีรีวิวไปพอสมควรนะฮะ ก็ถ้าใครมองสนใจหรือเป็นแฟนของ Harrier นะครับ ก็ มาดูได้คันนี้นะครับ ไป ไปต่อ พิเศษพิเศษอีกคันหนึ่งคันนี้น่าจะเป็นรถหายาก แล้วก็เป็นรถที่คนเนี่ยค่อนข้าง ซื้อแล้วเก็บนะครับ มันเป็นตัวซีรีส์หกนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกสี่ศูนย์ ไอ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ เป็นตัว convertible ด้วย คือเป็นตัวเปิดประทุน คือถ้าถ้าคนจะนิยมรุ่นนี้นะฮะ ก็จะสนใจที่ตัวตัวที่เป็น convertible เพราะว่า ตัว หกสี่ศูนย์ ปกติก็หายากอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็น convertible เนี่ยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ คันนี้เนี่ย ไมล์น้อย รถมันปี สองพันสิบสาม นะครับ แต่ว่าไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ราคาของเราเนี่ยอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น นะครับ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น ถ้าใครที่เป็นแฟน เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ตัวซีรีส์หกที่เป็น convertible หายากค่อนข้างหายากนะครับ ก็สนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ่ะมาต่อครับ อีกคันหนึ่งคือมันมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ ผมจะไปเร็วๆ อีกคันหนึ่งก็คือ Mini Cooper S Clubman โอเค คันนี้นะครับ ไมล์ไมล์รถนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตร คือรถส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นรถที่ ใช้งานน้อยนะครับ แล้วก็มีประวัติการใช้งานที่ชัดเจนนะฮะ เราก็นำขึ้นมานะฮะไว้บนโชว์รูมตรงนี้หลายๆคันเลยมาดูกัน ก็อันนี้เป็น Cooper S Clubman Clubman ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น นะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท โอเค Clubman เนี่ย ที่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาจะเรียกว่ารุ่น ตู้กับข้าว เพ <laughs> ราะว่าข้างหลังนี่มาดูข้างหลังนิดนึงครับ เพราะว่า <coughs> เวลาเปิดข้างหลังเนี่ย มันเปิดเหมือนตู้กับข้าวของบ้านเรา นะฮะอ่าดูคันนี้มีพรมธงชาติอังกฤษอยู่ นั่น โอเคครับไปมีอีกมีอีกเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะมี ตัว รถตำนานคันหนึ่งที่เพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวมาจะรีวิวคันสุดท้ายกันเดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อครับคันนี้ก็เป็นรถผู้บริหารนะฮะอีกคันหนึ่งเป็นตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัว เจ็ดสี่ศูนย์ คือซีรีส์เจ็ด เหมือนกันกับ Benz S-Class นะฮะเขาตีคู่กันมาคืออาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ซีรีส์เจ็ดเนี่ยอ๋อตัวคันนี้มันเป็นตัว แอล ไอ ด้วยคือเป็นตัวลีมูซีนนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมา เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับแล้วก็สนนราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น ถูกมาก <laughs> ถูกมากครับเพราะว่า บี เอ็ม Series เจ็ด เนี่ยมันจริงๆแล้วถ้า มือหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ร่วมๆประมาณเจ็ดล้านนะครับแล้วคันนี้เนี่ยวิ่งแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรอยากให้ดูภายในนิดนึงเพราะว่าผมแอบดูแล้วคันนี้ นิดเดียวนิดเดียวครับอ่ามาแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาก็เดี๋ยวให้ดูเจาะลึกอีกทีได้นะครับ ใหม่มากนะฮะ รถคือซีรีส์เจ็ดเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกของรถเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง มาอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว Volvo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Volvo เอส เก้าสิบ นะครับอ่า ปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ไมล์ของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สองล้านเก้าหมื่น บาท สองล้านเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ Volvo คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อไม่ว่าจะเป็น Inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับทางโชว์รูม AEY Auto Import เนี่ยเรายินดีให้บริการตลอดนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูไฮไลท์คันสุดท้ายของเรานะครับคันนี้เนี่ย เอ่อ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับของ American Muscle Car เป็นตำนานจริงๆนะครับเพราะว่า ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Gone in sixty Seconds เนี่ยจะรู้จักรถที่ชื่อว่า Eleanor ใช่ไหมฮะ Eleanor เนี่ยก็คือ Ford Mustang ก่อนผมจะพาไปรีวิวรถเนี่ยผมอยากจะคุยกันคร่าวๆนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Ford Mustang เนี่ยฮะ เริ่มลายผลิตมาค่อนข้างนานมากและประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานนะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะฮะในตัวในตัวของ เอ่อ Gone in sixty Seconds เนี่ยตัว Eleanor เนี่ยก็เป็นตัว Fastback นะฮะแล้วก็ Mustang เนี่ยก็ผลิตกันมายาวนานจริงๆจะบอกว่า Mustang ก็มีเป๋ไปบ้างนะ บางทีก็ดีไซน์ก็มีเป๋ไปบ้าง แล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะ มาตั้งแต่ในโมเดลปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไปจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย Mustang เนี่ยฮะกลับมาได้รับความนิยมนะฮะทั้งโลกสูงมาก ในเมืองไทยตอนนี้เราก็จะเห็นว่าค่อนข้างมีคนนะฮะที่ขับ Ford Mustang โฉมเนี้ยโมเดลเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าปีนี้โมเดลเนี้ยนะครับคันเนี้ยค่อนข้างจะบอกเลยว่าเขา redesign ออกมาได้ลงตัวสวยงามแล้วสมกับเป็นตำนานของของ American Muscle Car จริงๆนะฮะ ส่วนคันนี้ Mustang เจ้าคันนี้เลยเนี่ยคือเป็นตัว Mustang EcoBoost สองจุดสาม EcoBoost นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม นะฮะ ก็คันนี้เพิ่งมาที่โชว์รูมเราสดๆร้อนๆเลย และเป็นรถของลูกค้าเราเองนะฮะ คันนี้มีประวัติการใช้งานที่ชัดเจนมากๆนะฮะ ก็คันนี้นะครับ สีต้องเรียนก่อนครับว่าสีรุ่นนี้ ของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็น เป็นสีที่เรียกว่า Need for Green จริงๆผมเข้าใจว่าน่าจะมาจาก Need for Speed หรือเปล่าอันนี้นะฮะ แต่เป็นสีแบบสีสายซิ่งเลยฮะ เรียกว่า Need for Green นะฮะ เป็นสีเขียวที่เข้มๆหน่อยสวย แต่ว่ามันเด่นน่ะมันจะไม่ค่อยมี เพราะว่าถ้าเลยจากปี สองพันสิบเก้า ไปเนี่ย มันจะเป็นสีที่เรียกว่า Grabber Lime มันจะเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนลงมานะฮะ เป็นสีเขียวอ่อนๆเหมือนมะนาว อันนี้เป็นแบบมะนาวไทยๆเลย คือขับไปตรงไหนเนี่ยโดดเด่นแน่นอน คันนี้มาเรามารีวิวคันนี้กันนะครับ รถคันนี้เนี่ย ประวัติชัดเจนนะฮะ ออกที่เราออกที่โชว์รูม AEY Auto Import นะฮะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สองจุดสาม นะฮะ EcoBoost นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสาม นะครับ ของ Mustang ก็รถคันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเลขไมล์นะครับ อันนี้เลขไมล์แท้ๆ คือรถที่อยู่ตรงนี้เลขไมล์แท้ๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แต่คันนี้พิเศษมาก คือเจ้าของเนี่ยซื้อ คือเจ้าของเนี่ยผมรู้จักนะฮะ ก็เขาเนี่ยเป็นคนที่รักรถแล้วก็ชอบรถมาก แต่ว่าคันนี้ซื้อไปเนี่ย แทบไม่ได้ขับเลย คือไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ แต่ไมล์แท้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่แค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ คุ้มมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยคุ้มเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งไมล์น้อยมาก รถประวัติชัดเจนนะฮะ ออกจากเรา service ที่เราดูแลที่เรานะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือแต่งมาเต็ม แต่งมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้เนี่ยคือ ถ้าเดิมเนี่ย สองจุดสาม เอ่อ สองจุดสาม Eco เนี่ย ชุดแต่งไม่ใช่แบบนี้นะฮะ แต่คันนี้เนี่ยไปแต่งชุดแต่งที่เรียกว่า เอ็ม พี Concept นะฮะ เป็นชุดแต่งที่ได้รับความนิยมทั่วโลก แต่เป็นชุดแต่งของ part ของออสเตรเลียนะครับ ก็ติดทั้ง skirt ทั้ง grille หน้า อ่ะ มาดูคร่าวๆกันครับ skirt นี่รอบคัน มี grille หน้านะครับ อ่า แล้วก็มี wide body นะฮะ ด้านข้างตรงนี้เนี่ย คือถ้ารถเดิมๆไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นชุดแต่งนะฮะ wide body ตัวนี้ แล้วก็ จะมี grille ที่ที่เสริมความคือเรียกว่าเสริมความโหด เสริมความดุของความเป็น American muscle คือ grille ตัวนี้นี่ทั้งข้างทั้งหลัง มีมาหมดแล้ว อันนี้คือเป็นชุดแต่งนะฮะ ชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับ ติดมาเรียบร้อยคือรถคันนี้เนี่ย ประวัติดี ไมล์น้อย แต่งให้ครบคือมาปุ๊บรับรถก็ซิ่งได้เลยนะครับ มาดูรอบคันเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูภายในกันเล็กน้อยนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทางนี้ให้นะ แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปดูจากฝั่งนู้น คืออ่าเดี๋ยวเขาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อ่า คือต้องบอกครับว่า Mustang เนี่ย เขาจะทำรถเนี่ยภายนอกเนี่ยฉูดฉาด สะดุดตามากนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยยังคงคอนเซปต์นะฮะของความเป็น American muscle ก็คือ ภายในเขาจะเรียบหรูนะฮะจะเป็นเบาะหนัง ซึ่งแต่ว่าคือ Mustang ยุคนี้เนี่ยมันเทคโนโลยีมันเยอะแล้วนะฮะมีเทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบนะฮะแล้วก็ในเรื่องของอการใช้งานเนี่ยนะฮะเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับ มันจะมีการปรับโหมดอะไรต่างๆด้วย ซึ่งโอเคแหละ จริง ๆ แล้วคนขับ Mustang เนี่ยน่าจะชอบอะไรที่ดิบๆนะฮะแต่ว่า Mustang ในยุคนี้เนี่ยมีการปรับโหมดต่างๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะสามโหมดสี่โหมด เดี๋ยวลอง ลองสตาร์ทดูแล้วกันเนาะลองฟังเสียงดูอ่ะลองฟังเสียงดูคร่าวๆอ่าโอเคครับ อันนี้เราได้ยินเนาะเราได้ยินใช่ไหมโอเค ก็คือโหมดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามีกี่โหมดนะ แต่ว่า มันจะมีโหมด normal นะครับ อ่ามีโหมดอ๋อมีโหมด Sport Plus นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะดิบเลยโหมด Sport Plus แล้วก็มี Snow Wet อันนี้คือเวลาฝนตกเวลาอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอ่อแอร์มันเย็นมากนะครับ โอเค เดี๋ยวหรี่แอร์นิดนึง เดี๋ยวผมหรี่แอร์นิดนึงนะครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็นภายใน Mustang เนี่ยคือสีดำตัดกับ น่าจะเป็นเราเรียกว่าอลูมิเนียม hairline นะตัวเนี้ย คือมันจะเรียบเรียบหรูๆนะครับของ Mustang นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดสาม เกียร์สิบเขาเรียกเกียร์ สิบ จังหวะ แต่ว่ามันจะมีตัว paddle shift อยู่ตรงพวงมาลัยด้วยก็คือเพื่อความสนุกในการขับขี่นะครับ นะฮะแล้วก็ ระบบเครื่องเสียงต่างๆ สิบ จุดก็ครบถ้วนนะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเป็นเบาะหก way นะครับ six way นะครับปรับได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ภายในของ Mustang กันนะครับอ่าคราวนี้มาดูอีกนิดนึง คืออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมของ Mustang ที่มีเนี่ยเเขาจะมีไฟอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฟโพนี่เหรอไฟที่มันส่องลงมาที่พื้นนะฮะไม่รู้ตรงนี้เห็นไหมอาจจะเห็นลางๆ อยู่ตรงนู้นใช่ปะ ไฟโพนี่อันนี้คือมันติดมาจากโรงงานเลยนะครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ Mustang Ford Mustang เนี่ยเขาทำมานะครับแล้วก็ มันจะมี scuff plate ที่เป็นตัวสเตนเลสตรงนี้ มาด้วยนะครับ ก็เป็นกิมมิคของของรถ Mustang ในยุคนี้แต่ว่าโดยรวมอ่ะสิ่งที่ผมชอบอ่ะคือการที่เขา redesign Mustang ตัวนี้ออกมาให้ให้มันดูแบบ มีความเป็น American muscle แล้วเราก็ดูสปอร์ตดูบึกบึนทุกอย่างเลยแล้วก็ต้องเรียนว่าผมอ่ะได้มีโอกาสได้เคยใช้งาน Mustang นะฮะทั้งขับในเมืองแล้วก็ขับระยะไกลมันตอบโจทย์มากๆนะครับคือ รถเนี่ยมันเป็นสปอร์ตสองที่นั่งก็จริงแต่ว่าเขามี dog seat ข้างหลังนะครับแต่ว่าในเบาะของคนนั่งและคนขับเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วยด้วย เนื่องจากว่าเป็นรถอเมริกันเนี่ยดีไซน์มาแบบค่อนข้างใหญ่นะครับให้ให้ให้ฝรั่งขับนั่นแหละเพราะฉะนั้นคนไทยขับเนี่ยสบายมากนะครับก็ราคาคันนี้แจ้งไปแล้วนะครับว่า เพิ่งมาหมาดๆเลย สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวเหมือนเดิมนะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามานะครับที่โชว์รูม เอ อี วาย ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน มันมันน่าจะมีโหมดปรับท่อได้ด้วยนะฮะตัวนี้ โอเคครับก็ วันนี้เนี่ยไอซ์ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับของรถยนต์ในโครงการ Win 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 นะฮะซึ่งเป็นรถที่ทางโชว์รูม เอ อี วาย เนี่ยนำโดยคุณเอ๋เนี่ยนะฮะคัดเลือกนะครับจากลูกค้าที่ใช้งานจริงทั้งเป็นลูกค้าของเราแล้วก็ลูกค้าที่ อยากจะนำรถมาขายเนี่ยก็ราคาพิเศษจริงๆนะฮะสำหรับโชว์รูม เอ อี วาย แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อก็จะได้รถที่มีคุณภาพนะฮะ ในโครงการ Win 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 ของเรานะครับสุดท้ายก็ อยากจะฝากว่า ลูกค้าที่สนใจนะครับเรียนเชิญนะฮะเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะฮะก็เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โชว์รูมเราเนี่ยเดินทางสะดวกนะฮะอยู่ตรงถนนรามอินทราตรงสี่แยกมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ไอซ์นะครับก็ขออนุญาตนะฮะ แนะนำคร่าวๆเพียงเท่านี้ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อ inbox เข้ามานะครับก็ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะเป็นแฟนเพจของคุณเอ๋รถนำเข้าหรูนะครับวันนี้คุณเอ๋ไม่ได้มาไลฟ์เนื่องจากคุณเอ๋เนี่ยติดโควิดก็เจ็บคอนะฮะก็อาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะฮะอาจจะด่าไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็ยังส่งไลน์มารัวๆได้อยู่นะฮะยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะเจอกันใหม่นะครับอ๋อพอดีมีลูกค้าเข้ามาด้วยเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกทีนะครับก็เดี๋ยวไอซ์นะฮะมาพยายามจะเข้ามารีวิวรถ เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีรถอะไรที่น่าสนใจ หรือลูกค้าสนใจคันไหนก็ทักกันเข้ามานะฮะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ